สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็อยู่กับแพทมิ้งกาปากาสิทธิ์ใต้อัคคีนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดบทที่ 3 แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจบทที่ 1 และ 2 สามารถย้อนดูได้ใน Channel YouTube Monster Caster นะคะสำหรับบทที่ 1 มีทั้งหมด 3 EP นะคะ ส่วนบทที่ 2 มีทั้งหมด 2 EP นะคะ เรียกได้ว่าความซับซ้อนมันต่างกันอันนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อ กับบทที่ 3 ตอนที่ 2 กันละกัน หลังจากที่มาถึงสำนักคุณหลุน คุณหลุนชื่อน่ารัก เห็นศิษย์สำนักคุณหลุนเขาหยาม ดูเหมือนว่าศัตรูจะมีเจตนาร้าย เป็นไปได้ไหมว่าศัตรูจากต่างแดนหรือจะมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปที่คุณหลุนกันก่อน ชื่อน่ารักอะ <laughs> โอเค โจมตีสำนักคุณหลุนศิษย์ โจมตีสำนักศิษย์สำนักคุณหลุน ผ่านการทดลองค่ายกระบี่สำนักคุณหลุน เฮ้ย และดูเหมือนจะแบบว่ามีการใช้สมองเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ใช้จริงไหมนะคะ โอเค
勤修苦练，江湖
ส่งไถ
的立足之地。
ออกกระบี่เถอะ คืออะไรวะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ นอกจากกำลัง โอเค โจมตีกูเฉินจือ นี่
你来了。
ทีมงานลืมปล่อยให้ NPC ตี เราจะได้รู้ว่า NPC มันทำอะไรได้บ้าง ก็คือจะได้รู้ว่าผู้เล่นต้องเจอกับอะไรนะคะ ทำไมมันไม่ตีอ่ะ โอ้เรียกได้ว่า ควบคุมนะคะ เน้นไปทางการควบคุม แล้วก็ดูดซับพลังทำลาย 10% เมื่อปัดป้องสำเร็จมีโอกาสจะทำให้เป้าหมายถูกความพิษงู นี่โจมตีติดมึนละหนึ่งนะคะ มันไม่ยอมตั้งการ์ด ก็คือถ้าเราตีติดการ์ดเขาเรามีโอกาสที่ว่าเราจะติดพิษงูนะคะ แล้วก็ NPC ทำมึนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ดูดซับพลังทำลาย 40% ถ้ามีโล่นี้ขึ้นนะเนาะ โอเค ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ พลั้งมือทำให้กูเฉินจือบาดเจ็บ โชคดีที่มันไม่ธรรมดาไม่ต้องสนใจ
浮萍漂泊本无根。
ก็เหมือนว่าทำให้เจ็บมากไม่ต้องสนใจก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ น่าคมมาก ผู้ชายจีนนี่หล่อนะ เพราะว่าเขาหน้าคม แต่ว่าเขาไว้ผมยาวอะ เป็กทีมงานคือต้องเป็นผู้ชายผมสั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป รีบไปที่สำนักคุณหลุน คือ มือสังหารต่างแดนที่ปลอมตัวเป็นนักรบตัวม้วน ยิ่งนานเรื่องยิ่งวุ่นวาย เดี๋ยวเรา ไปทางลัดได้ไหมเนี่ย เอ้า ต้องคอยดูแผนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเขาเรียกว่ายังไงอะ ดื้อดึงในการเดินทาง เนี่ยใช่ปะ นั่นไงตี3ตัว โอ้ มี skill ตึงล่างนะคะ แล้วก็มึนโอ้เรียกได้ว่าถ้าถูกลุมนี่ ยืนไม่ได้เลยนะคะ นี่โดนอะไรเข้าไปเนี่ย สูญเสียเลือดลมติดต่อกัน8วินาทีสามารถซ้อนได้5ครั้งโอ้โห แล้วรู้สึกว่า monster จะเป็นฝ่ายโจมตีเราก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ skill เซตธนูไม่มีตัวแดงนะคะ เรียกได้ว่าไม่ได้ยืน คือมึนรัวๆเลยอะ ดูดิ จะได้เบิกไหมเนี่ยเอาจริงๆ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีจังหวะให้กดใช้ skill เลยอะ ถ้าจะทำร้ายกันขนาดนี้นะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ดึงมาตีได้ทีละตัวก็จะดีกว่า มันมีปานไหนสะท้อน damage มั้งวะ คือไม่ได้ยืนเลยจริงๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็โดน monster ตีจนตกลงมาข้างล่างนะคะ ก็คือมันถึงจะยอมปล่อยให้มีอิสระในการเคลื่อนไหว โอ้ ก็เรียกได้ว่าลากมาตีทีละตัวดีกว่านะคะ เพราะว่ามันควบคุมโหดมาก แล้วก็ไปที่ เราวิ่งอ้อมทำไมวะ
江湖，当然分心大。
โอเค ไปยังทางบ่อเหรอ บ่อกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยยะ นี่เหรอ ไม่ใช่ <laughs> ก็เห็นอะไรบ่อๆ ก็คิดว่าทางนั้น โอ้ย ไอ้ตรงนี้มันตีเราเมื่อกี้ นี่ไง อันนี้มันเดินของมันเองนะคะ ทีมงานไม่ได้เป็นคนเดิน อ๋อ พอถึงจุดเมื่อกี้ให้ผู้เล่น เขาเรียกว่ายังไงอะ พยายามหนีมาดีกว่านะคะ อย่าไปมัวตีมัน เพราะว่าตีไปก็เหนื่อยเปล่า โจมตีหัวหน้าโจรต่างแดนกูตู่ว่าที่พยายามทำร้ายอินหยางจือ โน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  เรา โห เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าอะไร มีพลังฝีมืออยู่พอประมาณนะคะ เพราะว่าทีมงานที่แอด status เอาไว้ตีแทบไม่เข้าเลย โอเค ติดมือละหนึ่ง เพิ่มความแข็งแกร่งให้กระบวนท่าในชุดวิชา ไม่สามารถถูกล็อกออกตัวแดง มึน ถูกขัดด้วยอ่ะ ล่องหนไปแล้วนะคะเมื่อตะกี้ โอเค เสร็จ ไปดูอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสอินหยางจือ โอ้โห ไกลลิบ ไกลลิบ ทำไมค้างไป โอเค ทีมงานชอบบรรยากาศอย่างนี้จุงเบย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พิกัดนี้กันนะคะ เพื่อที่ว่าไปทำ quest กันต่อเนาะ อ๋อ เป็นจุดที่ทีมงานเดินมาผิดเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าบ่อกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ ไปที่นอกโถงใหญ่ดูสถานการณ์ศัตรูภายนอก อันนี้ระบบเดินเองนะคะ ปล้นคุณหลุน โจมตีหัวหน้าต่างแดนซุโยที่ชักนำประชาชนไปโจมตีสำนักคุณหลุน อ๋อ นี่ไง โอ้ มาถึงก็โดนเลย โห แต่งตัวดีมีชาติตระกูลมากเลยอะ นี่คือโจรเหรอเนี่ย เฮ้ย มีเวลาด้วยนะคะ เห็นไหม 30 นาที โอ้โห ตัวอย่างถึกอะ ถึกมาก ติดเมินนานซะด้วย แล้วก็ตีแรงด้วยนะคะ เห็นอย่างนี้ก็ตัวทีมงานก็มีการปรับ status ในส่วนของเลือดไว้เยอะอยู่พอประมาณเนาะ แต่ก็อู้เดี๋ยว ดูเลือดลด ทำไมมันไม่ไปจิ้มหัวกระบาลตัวอื่นวะ หายตัวก่อน เลื่อนรถโหดมาก อุ๊ยอุ๊ยมันดูด อุ๊ยมันดูด เดี๋ยวนะมันมี skill ดูดด้วย บางทีสันติก็ไม่ใช่ทางออก ความจริงทีมงานไม่ต้องช่วยพวกนั้นก็ได้นะ ถึกจะตาย เอาติดปืนเฉย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงานกลัวไอ้วงแดงๆนี้มากเลย วงบอสเนี่ย skill กว้างมาก เอาสิ แล้วจุดนี้ยิงถึงด้วยนะ ยิงถึงด้วยประเด็นโคตรไกล ใครจะแทงก็แทง อุ้ยทีมงานจะตายจะตาย โคตรไกลเลย skill อะทีมงานว่า skill ทีมงานไกลแล้วนะ มีคนตาย คือทีมงานว่า skill ทีมงานไกลแล้วนะ skill มันไกลกว่าเฉย โอเค บอสตายแล้วนะคะ เฮยไปจือ
想当年，哼！
โจรต่างแดนให้อสูรกระจัดกระจาย ดูถูกเหยียดหยามต่ออย่างยิ่งต่อยุทธจักรต่างแดน มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือยุทธจักรตงง้วนขับไล่ศัตรู
一路吆喝，万夫不争，天涯游子，莫问。
เหนื่อย
情商重义，救人于危难，
ไปที่ค่ายยุทธจักรตงง้วน
为
รายงานประมุขยุทธจักร โอเค เดี๋ยวเราจะ เมื่อเราเดินมาถึงจุดของ quest นะคะ ก็จะพบกับการตัดฉากเป็นสองผู้เฒ่าคุยกันอยู่ ส่ง quest กันก่อนนะคะ
要帮忙吗？
จบบทที่3จนได้นะคะ บทที่3นะคะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เว้นแต่ว่าจะมีบอสที่ ค่อนไปทางโหดถึงโหดมากนะคะ ก็ทั้งตีหนักติด debuff ขนาดขยับตัวออกมาไกลแล้วก็ยังดูดกลับเข้าไปได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตึงมือพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นคนไหนที่จะทำ quest บทที่ 3 ก็ต้องมีพลังฝีมือพอสมควรนะคะ รวมไปถึงจะต้องเขาเรียกว่ายังไงอะ เชี่ยวชาญการสู้รบพอสมควรอย่างของทีมงานนี่ ก็เรียกได้ว่าการตั้งการ์ดคือการตั้งรับที่ดีที่สุดนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็จบบทที่ 3 ไปแล้วนะคะ เกี่ยวสำหรับ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดที่อัพเข้ามาใน patch เมงกานะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะไปต่อบทที่ 4 กัน แต่ว่าวันนี้ทีมงานจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะย้อนดูบทที่ 1 หรือบทที่ 2 นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Channel YouTube Monster Caster นะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ